สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำคลิป Plant Update นะคะ ซึ่งก็จะเป็นคลิปที่เราเอาต้นไม้ใหม่ๆประจำแต่ละเดือนนะคะ มาให้เพื่อนๆชมกันว่าเดือนนี้เรามีซื้อต้นไม้อะไรมาใหม่บ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ต้นแรกนะคะ อันนี้เลยก็คือ ต้น ยี่เข่งใบดำนะคะ เดี๋ยวเราวางข้างล่างก่อน ต้นยี่เข่งใบดำเนี่ยนะคะ เขาจะคล้ายๆกับตัวยี่เข่งปกติเนี่ยนะคะ ที่เป็นใบสีเขียว แต่เพียงแค่ว่าเขามีใบที่เข้มกว่านะคะ เป็นใบออกสีไปทางเกือบดำนะคะ ก็เลี้ยงคล้ายๆกันนะคะ ก็คือเลี้ยงเป็นไม้แดดนะคะ แล้วก็ให้น้ำเป็นประจำนะคะ เขาก็จะออกดอกสวยงามนะคะ สำหรับต้นยี่เข่ง ก็อันนี้เราซื้อมาเป็นยี่เข่งใบดำ ดอกสีขาวกับ ดอกสีออกแดงนะคะ ตัวสีเขียวเนี่ยก็ปลูกเลี้ยงมาค่อนข้างหลายปีมากแล้วนะคะ ก็ทนแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนมากยี่เข่งจะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อแมลงนะคะ พวกเพลี้ยเราก็ฉีดยาป้องกันเท่านั้นเองนะคะ ที่เหลือก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะคะ เลี้ยงเอ่อโดนแดดโดนฝนได้เลย ออกดอกเก่งนะคะ โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนเนี่ยเราจะเห็นเขาออกดอกอยู่ตลอดเลยนะคะ สำหรับตัวยี่เข่งตัวปกตินะคะ ส่วนใบดำอันนี้ก็เพิ่งซื้อมาเดี๋ยวเราเอามาเลี้ยงดูให้คล้ายๆกันนะคะ เลี้ยงเป็นไม้กลางแจ้งนะคะ ใครที่ชอบไม้ดอกนะคะ ที่มีใบแบบเออไม่ใช่สีเขียวนะคะ ก็แนะนำเป็นยี่เข่งใบดำนะคะ เขาจะเป็นอารมณ์เดียวกับพวกที่เราเคยแนะนำไปนะคะ ก็ ตัวชบาเมเปิลเนี่ยนะคะ เราเคยแนะนำไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะใครชอบอารมณ์เนี้ยที่เป็นใบไม่ได้สีออกเขียวนะคะ ใบออกสีแดงๆ ใบออกสีดำๆเนี่ย แนะนำเป็นชบาเมเปิลหรือยี่เข่งใบดำก็ได้นะคะ ตัวยี่เข่งเขาจะมีดอกที่ออกแบบฟูๆปุยๆแบบนี้นะคะ เวลามองก็รู้สึกว่าน่ารักนะคะ สบายตา ต้นถัดมานะคะ อันนี้คือ ต้น จังด่างนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่คุณป้าซื้อมาฝากนะคะ ปกติเราเป็นคนชอบต้นจั๋งอยู่แล้วนะคะ เป็นจั๋งตัวธรรมดาเนี่ย แต่อันนี้เป็นตัวด่างก็เลยยิ่งดูสวยขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่า ลายใบเขาจะเป็นริ้วๆนะคะ ดูแบบ สวยมากเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นริ้วออกเขียวสลับด่างนะคะ เป็นเส้นๆ ต้นจั๋งเนี่ยเขามีความสวยอยู่ที่ฟอร์มของใบอยู่แล้วนะคะ แล้วพอเขาด่างเนี่ย มันก็เลยยิ่งดูสวยขึ้นไปอีกนะคะ ปกติถ้าเขียวล้วนก็สวยแล้วนะคะ ต้นจั๋งเนี่ย
Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Stay the night, oh, miss your flight. Walk through the rain with
สำหรับต้นจั๋งเนี่ยคนก็นิยมเอาไปตกแต่งบ้านนะคะ อยู่ในที่มุมเอ่อเป็นร่มรำไรนะคะ หรือใต้ชายคานะคะ ใครแต่งบ้านสไตล์แบบเรียบๆโมเดิร์นนะคะ บางคนก็เอาต้นจั๋งเนี่ยเข้าไปตกแต่งในบ้านนะคะ ทำให้บ้านดูมีสไตล์มากขึ้นนะคะ ก็จะเลี้ยงเป็นแบบไม้ร่มรำไรนะคะ คือไม่ให้โดนแดดจัด เพราะว่าถ้าโดนแดดจัดเนี่ยใบเขาจะไหม้นะคะ แล้วก็เลี้ยงให้โดนแสงรำไรช่วงเช้าอ่อนๆเท่านั้นเองนะคะ ก็จะเลี้ยงง่าย รดน้ำเมื่อดินแห้งนะคะสำหรับต้นจั๋งก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะคะ เขาก็จะแตกกอแตกใบเงางามสวยนะคะ เพียงแค่ว่าตอนที่เราซื้อต้นไม้มาใหม่เนี่ย ถ้าเกิดเขามีใบที่เสียหรือเป็นแบบดูเหมือนเป็นเชื้อราใบเน่าอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องเสียดายนะคะ เราตัดทิ้งไปให้หมดนะคะ อันนี้กอนี้ก็คือเราตัดใบเสียทิ้งไปหมดแล้วนะคะ เลี้ยงดูแลไปเรื่อยๆ เขาจะแตกใบใหม่ออกมาเป็นใบที่สวยสุขภาพดีนะคะ
Me. Get soaked to the skin, feel free. Shut the world out. Let's hang out.
ต่อมาก็เป็นต้นไม้ที่เราได้ไปซื้อจากงานที่พระรามเก้านะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ งานก็จบไปแล้วนะคะ อันนี้คือที่เราได้มาก็จะมีต้นโลมานะคะ กับพวงองุ่นนะคะ ไปตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ไปช่วงเช้าๆเลย เพราะว่าจะได้ดูว่ามีอะไรมาขายบ้างนะคะ ส่วนมากที่งานแบบนี้ก็จะเป็นเน้นเป็นแคคตัสนะคะ ใครที่ชอบพวกกระบองเพชรอะไรเงี้ย เขาจะมีมาขายเยอะ แต่ว่าพวกกุหลาบหินกับไม้อวบน้ำเนี่ยจะมาประมาณ สองสาม ร้านนะคะ นี่ก็จะเป็นพวงองุ่นนะคะ เป็นแบบนี้ นี่กระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทั้งพวงองุ่นทั้งโลมาเลยนะคะ เลี้ยงมาได้อาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ ตอนที่มาแรกๆเนี่ยเขาฟุบมาทั้งสองต้นเลยนะคะ เพราะว่า เขามาจากภูเรือนะคะ ก็เดินทางมาไกลก็จะมีอาการแบบฟุบๆไปบ้างนะคะ อันนี้ก็เริ่มฟื้นกันหมดแล้วนะคะ เริ่มดูสดชื่นแล้วนะคะ อันนี้คือฟื้นตัวแล้วนะคะ มีงอกใบใหม่ขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ จิ๋วๆแบบนี้ แล้วก็ เราเลี้ยงแสงเช้าๆนะคะ แสงอ่อนๆก่อนนะคะ แล้วก็ไว้ที่อากาศถ่ายเทสักพักหนึ่งเราจะทำการเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะสำหรับสองต้นนี้นะคะ ถ้าเขาได้รับแสงที่เพียงพอเนี่ยหรือว่าได้รับการเทรนแสงเนี่ยค่ะ สีเขาจะออกไปทางม่วงๆก่ำๆนะคะเดี๋ยวเราเลี้ยงแสงเยอะๆเนี่ยพวกใบมันจะกระชับและชิดกันมากกว่านี้นะคะ อันต่อมาก็จะเป็นที่รดน้ำนะคะ เขาขายอยู่ใน ไอ จี แล้วก็ส่งมาให้เราทดลองใช้นะคะ คือเป็นแบบปากเล็กๆยาวๆแบบเนี้ยเพื่อที่กำหนดทิศทางในการรดน้ำได้ง่ายนะคะ เขามีปากที่ยาวแล้วก็เรียวนะคะ แล้วก็ส่งมาให้เราทดลองใช้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้รดต้นไม้ที่อยู่ในโรงเรือนของเรานะคะ มีเพื่อนๆถามถึงเรื่องบีโกเนียนะคะ ว่าถามมาในคอมเมนต์กับใน ไอ จี นะคะ ว่าแบบเขาปลูกเลี้ยงยังไงนะคะ ของเราก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก ก็จะเป็นใช้มะพร้าวสับ แล้วก็ดินพวกดินใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ปลูกเลี้ยงในที่ที่มีความชื้นหน่อยนะคะ อากาศไม่ร้อนไม่อบอ้าว อย่างต้นนี้ก็เลี้ยงแสงเช้าๆนะคะ แล้วก็รดน้ำวันเว้นวันบ้างนะคะ หรือเว้นสองวันถ้าเกิดดินยังแฉะอยู่นะคะ ไม่ให้เขาโดนอากาศหรือลมร้อนนะคะ ไม่งั้นใบจะเสียได้นะคะ ให้ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ สามเดือนครั้ง แล้วก็มีรดกันเชื้อราบ้างนะคะ แต่กันเชื้อรานี่ก็ลดอาจจะเดือนละครั้งถึงสองครั้งนะคะสำหรับบิโกเนียนะคะ ว่าถ้าอากาศแห้งแล้วก็ร้อนอบอ้าวมากเนี่ยนะคะ ก็จะเลี้ยงยากนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงเรื่องความร้อนเท่านั้นเองนะคะสำหรับบิโกเนียเนี่ยใบเขาก็จะไม่เสียนะคะ เรานะคะ เรากำลังจะเริ่มเลี้ยงแคคตัสนะคะ เราก็เลยซื้อหนังสือเกี่ยวกับแคคตัสมา ก็เป็นหนังสือแบบที่เราเคยมีอยู่แล้วนะคะ เป็นของสำนักพิมพ์บ้านและสวน แต่ว่าอันที่เรามีอยู่เนี่ยจะเป็นไม้อวบน้ำกับไม้ใบนะคะ เราก็จะลองเลี้ยงดูว่าเออถูกชะตากับสายพันธุ์ไหนนะคะ ก็จะได้ศึกษาเพิ่มมากขึ้นนะคะ เล่มนี้ก็ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ของสำนักพิมพ์บ้านและสวนนะคะ คิดว่าถ้าใครชอบแคคตัสก็อาจจะมีเล่มนี้อยู่แล้วนะคะ ส่วนที่เหลือก็ไม่ได้มีต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ก็จะมีเนี่ยพวกนี้จะเป็นต้นที่เลี้ยงมา นานแล้วนะคะ อย่างเนี่ยค่ะปีกแมงปอนะคะ หรือว่าโฮย่าบีโกเนียอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบต้นไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ไว้เราจะพามาชมต้นไม้ในโรงเรือนด้วย แล้วก็อยากให้แนะนำต้นไหนเป็นพิเศษก็จะมาทำคลิปแนะนำกันให้นะคะ ส่วนต้นใหม่ของเดือนนี้ก็มีแค่เท่านั้นนะคะ มีแคคตัสอีกนิดหน่อยเดี๋ยวพาไปชมนะคะ อย่างอันนี้ก็เป็นเรนโบว์นะคะ สีชมพู อ่ะ นี่นะคะ เราก็ยังมีไม่เยอะนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นต้นแรกเลยตั้งแต่ เริ่มเลี้ยงแคคตัส อันนี้เป็นต้นแรกที่ได้มานะคะ เป็นแคมิเน่แดงนะคะอพอเลี้ยงต้นนี้เนี่ยเป็นต้นแรกๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าเออเขาน่ารักดีนะคะ เวลาตื่นมาเรามาดูเนี่ย เห็นความแบบปุกปุยกลมๆเนี่ยก็รู้สึกว่า เอ้ยน่าหลงไหลก็เลยชอบ แล้วก็ทำมุมเล็กๆนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเริ่มเลี้ยงแคคตัสนะคะ ก็เลยซื้อหนังสือมาเมื่อกี้นะคะว่าเดี๋ยวไปดูว่าเขามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ เราก็ไม่เน้นแบบตัวที่แพงมากนะคะ อาจจะดูแค่ที่ว่าเออเขามีความน่ารัก แล้วก็ถูกใจอันไหนก็จะซื้ออันนั้นนะคะ อาจจะไม่ได้เล่นตัวที่แพงมากเกินไปนะคะ นี่อันนี้เป็นแมมลูกกอล์ฟนะคะ น่ารัก นี่ก็วางแปะไว้ก่อนนะคะบังฝนบังแดดเอาไว้อย่างนี้นะคะ จะได้ปลอดภัยนะคะ ก็อันนี้ซื้อมาจากงานที่เดอะไนน์พระรามเก้านะคะ ก็คือโลโฟโฟรานะคะ เออลองเลี้ยงดูก่อนว่าถูกชะตากับสายพันธุ์ไหนนะคะ อันนี้ที่ชอบตอนนี้ก็จะมีพวกแบบที่น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ค่อยมาจัดมุมนี้ให้เป็นมุมแคคตัสที่ดูน่ารักกว่านี้นะคะ การนี้ก็วางให้เขาปลอดภัยก่อนนะคะ ไม่ให้โดนฝน ก็จะมีเท่านี้นะคะ ยังมีไม่เยอะมาก มีเป็น แมมลูกกอล์ฟ มีเรนโบว์ มีพวกขนนกเท่านี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เป็น plant update ประจำเดือนกันยายนนะคะ ก็จะมีต้นไม้มีหนังสือมีอะไรใหม่ๆนิดหน่อยนะคะ ในเดือนถัดไปนะคะ มีต้นอะไรใหม่ๆ หรือมีของอะไรใหม่อีก เราก็จะมาอัปเดตให้ชมกันอีกนะคะสำหรับใครที่อยากชมคลิปแบบไหนจะเป็นเกี่ยวกับต้นไม้หรือไม่เกี่ยวกับต้นไม้ก็ได้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านทุกข้อความเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บ๊ายบาย
Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Stay the night, oh, miss your flight. Walk through the rain with me. Get soaked to the skin, feel free. Shut the world out. Let's hang out. Oh, I used to see in colors, now it's gray.